อริยสัจ ความรู้ทุกเข อวิชชา อิทัปปัจจยตา นี้มีนี้จึงมี นี้เกิดนี้จึงเกิด นี้ไม่มีนี้จึงไม่มี นี้ดับนี้จึงดับ คือ ปฏิจจสมุปาโท ความรู้ทุกขสมุทเย อวิชชาปัจจัยสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจัยวิญญาณ วิญญาณปัจจัยนามรูป นามรูปปัจจัยสลายตนะ สลายตนะปัจจัยผัสสะ ผัสสะปัจจัยเวทนา เวทนาปัจจัยตัณหา ตัณหาปัจจัยอุปาทาน อุปาทานปัจจัยภพ ภพปัจจัยชาติ ชาติปัจจัย ชรามรณะโศกะเศร้า ปริเทวะ ร้องไห้ ทุกขะ อวิชชา โทมนัส ทุกข์ใจ สุปายาสา ความแค้น จึงมีพร้อม ความเกิดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้น มีได้อย่างนี้ ความรู้ทุกขนิโรเท อวิชชา ไม่มีเหลือด้วยวิราคาดับสังขารจึงดับ สังขารดับวิญญาณจึงดับ วิญญาณดับนามรูปจึงดับ นามรูปดับสลายตนะจึงดับ สลายตนะดับผัสสะจึงดับ ผัสสะดับเวทนาจึงดับ เวทนาดับตัณหาจึงดับ ตัณหาดับอุปาทานจึงดับ อุปาทานดับภพจึงดับ ภพดับชาติจึงดับ ชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัส สุปายาสาจึงดับสิ้น ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้น มีได้อย่างนี้ ความรู้ ทุกขานิโรธคามินิยาปฏิปทายะ อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ เป็นอย่างไรคืออริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดทางประเสริฐได้แก่ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรคือ ความรู้ทุกเข ความรู้ทุกขสมุทเย ความรู้ทุกขานิโรเท ความรู้ทุกขนิโรธคามินิยาปฏิปทายะ นี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปเป็นอย่างไรคือ ละทิ้งความคิดทางกาม ละทิ้งความคิดทางพยาบาท ละทิ้งความคิดทางเบียดเบียน นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาเป็นอย่างไรคือ ละเว้นพูดเท็จ ละเว้นพูดยุให้แตกกัน ละเว้นพูดคำหยาบ ละเว้นพูดเพ้อเจ้อ นี้เรียกว่าสัมมาวาจา สัมมากัมมันโตเป็นอย่างไรคือ ละเว้นฆ่าสัตว์ ละเว้นถือเอาทรัพย์ผู้อื่นไม่ได้ให้ ด้วยอาการแห่งขโมย ละเว้นประพฤติผิดในกามทั้งหลาย นี้เรียกว่าสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวเป็นอย่างไรคืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ละมิจฉาชีพ สำเร็จการเลี้ยงชีพด้วยสัมมาชีพ นี้เรียกว่าสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมเป็นอย่างไรคือภิกขุในธรรมวินัยนี้ บาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ให้ไม่เกิด พอใจให้เกิดความพยายามความเพียรทำจิตตั้งมั่นไม่ถอยกลับ บาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดแล้วให้ละทิ้ง พอใจให้เกิดความพยายามความเพียรทำจิตตั้งมั่นไม่ถอยกลับ กุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ให้เกิด พอใจให้เกิดความพยายามความเพียรทำจิตตั้งมั่นไม่ถอยกลับ กุศลธรรมทั้งหลายที่เกิดแล้ว ให้ยั่งยืนไม่เลอะเลือนงอกงามยิ่งขึ้นไพบูลย์เจริญเต็มรอบ พอใจให้เกิดความพยายามความเพียร ทำจิตตั้งมั่นไม่ถอยกลับ นี้เรียกว่าสัมมาวายาโม สัมมาสติเป็นอย่างไรคือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ มีปกติเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ละอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ มีปกติเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ละอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ มีปกติเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ละอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ มีปกติเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ละอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ นี้เรียกว่าสัมมาสติ สัมมาสมาธิเป็นอย่างไรคือ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ แยกออกจากกาม แยกออกจากอกุศลธรรมทั้งหลาย มีการตรึกมีพิจารณาวิเวกปีติสุข ปัทมังชานังเข้าถึงอยู่ การตรึกและพิจารณาระงับ ภายในมีความแจ่มใสแห่งใจเกิดสมาธิ ไม่มีการตรึกไม่มีพิจารณา มีสมาธิมีปิติสุข ทุติยังชานังเข้าถึงอยู่ ละปิติ อุเบกขาแลอยู่มีสติรู้สึกสุขด้วยกาย ทราบชัดเครื่องอยู่อริยะทั้งหลาย กล่าวว่ามีอุเบกขามีสติอยู่สุข ตติยังชานังเข้าถึงอยู่ ละสุขละทุกข์เพราะโสมนัสและโทมนัสดับไปแล้ว ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขา จตุถังชานังเข้าถึงอยู่ นี้เรียกว่าสัมมาสมาธิ นี้เรียกว่า อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์